ขณะที่จำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้ง 99,538 หน่วยยังคงนับคะแนนกันอยู่ในตลอดทั้ง 400 เขตนะครับ แต่ว่าตลอด 9 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่มีการเปิดหีบเลือกตั้งนั้น สารพันปัญหาเกิดขึ้นมากมายครับที่กกต.ต้องไล่ชี้แจงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ซึ่งแบ่งได้ลักษณะปัญหาทั้ง2แบบนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งกกต.ปัญหานั้นเกิดจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ มาเป็นเรื่องของความไม่รอบคอบครับ ครับไปที่ปัญหาแรกนะครับหน่วยเลือกตั้งที่ 20 แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันเป็นเขตเลือกตั้งที่ 31 นะครับประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับในการติดป้ายรายชื่อผู้สมัครแบบแบ่งเขตและมีการนำไวนิลมาปิดหลังคูหาลงคะแนนแทนป้ายรายชื่อนะครับที่ไม่ถูกต้อง เรื่องนี้รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็ระบุว่าได้เร่งแก้ไขปัญหานี้ไปแล้วตั้งแต่ช่วงสายๆครับ ส่วนเหตุการณ์การฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับพบว่าเป็นชายเมาสุรานะครับเข้าไปเลือกตั้งแล้วก็ฉีกบัตร1คนครับตำรวจได้ ดีแล้วครับและก็กรณีที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่3นะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดนะครับฉีกบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเสียหายไปจำนวน69ใบครับเพราะไม่ฉีกตามรอยปรุนะครับถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับและต้องดำเนินคดีด้วยครับ และถ้าหากว่าการนับคะแนนในหน่วยนั้นนะครับพบบัตรเลือกตั้งถูกเจ้าหน้าที่กปน.ฉีกไม่สมบูรณ์นะครับหลุดรอดเข้าไปอยู่ในหีบบัตรนะครับกกต.จังหวัดจะต้องสั่งหยุดนับคะแนนทันทีและจัดการเลือกตั้งใหม่ครับ
การต่อไปจะเป็นยังไงก็ขออนุญาตนำเรียนท่านแบบนี้นะครับกระบวนการลงคะแนนก็ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปจนเสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าในกระบวนการนับคะแนนครับ เมื่อนับคะแนนแล้วเราเจอบัตรลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับกรรมการประจำหน่วยจะต้องประกาศงดการนับคะแนน นะครับและรายงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งนะครับว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเพื่อเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้ง สั่งให้มีการ ออกเสียงลงคะแนนใหม่ของหน่วยนี้ครับเพื่อให้เกิดความสุจริตและเที่ยงธรรม
ส่วนกรณีที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการแจ้งว่าหน่วยออกเสียงประชามตินอกเขตบัญชีรายชื่อของบางหน่วยหายไปสำนักงานได้มีการประสานและก็ทราบว่าทางจังหวัดได้มีการแยกบัญชีเป็นรายจังหวัดแล้วครับ ซึ่งผู้ที่มาใช้สิทธิ์อาจจะไม่ทราบและก็อาจมองไม่ครบถ้วนนะครับแต่ข้อเท็จจริงติดให้ครบไว้ทุกจังหวัดครับ นายภาสกรรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับย้ำว่าการถ่ายภาพ หรือบัตรออกเสียงประชามติแล้วโพสต์ลงสื่อโซเชียลนะครับมีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วเกี่ยวกับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใดใช้อุปกรณ์การถ่ายภาพที่ลงคะแนนแล้วแล้วนำไปแสดงต่อผู้อื่นครับจึงอยากเตือนประชาชนอีกครั้งครับ ส่วนการสืบสวนหาข่าวการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการกกต.นะครับบอกจับผู้ต้องหาเพิ่มได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช1คนพร้อมเงินสด 2,000 บาทครับจังหวัดราชบุรีอีก3คนพร้อมเงินสด 83,000 บาทจังหวัดสุราษฎร์ธานีจับได้อีก1คนพร้อมหลักฐานนะครับรายชื่อผู้มี อีก 100,000 บาทครับและก็กำลังจะขยายผลต่อนะครับโดยทางร้อยตำรวจเอก เคลื่อนที่เร็วสืบสวนหาข่าวร่วมกับตำรวจเช่นในจังหวัดพิษณุโลกครับ
ที่นครศรีธรรมราชนะครับจับผู้ต้องหาได้1คนพร้อมเงินสด 2,000 บาท นะครับที่ราชบุรีนะครับพนักงานฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจได้ประสานงานกันจับกลุ่มผู้ต้องหา3คนนะครับเงินสด 83,000 บาท นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจับกลุ่มเพิ่มเติมได้1รายนะครับผู้ต้องหา6คน พร้อมโพยรายชื่อแล้วก็เงินสด 100,000 บาทนะครับขณะนี้กำลังสอบสวนขยายผลอยู่ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่เรากำลังติดตามเฝ้ามองแล้วก็ได้ข่าว ที่ท่านส่งกันมาเนี่ยนะครับกำลังดำเนินการเพิ่มเติม
ครับขณะที่เลขาธิการกกต.นะครับนายแสวงบุญมีนะครับวันนี้ก็ระบุว่ามีกปน.ทำหน้าที่ประมาณ 1,500,000 คนครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ53ล้านคนแต่ว่าในจำนวนนี้ได้ลงใช้สิทธิ์ล่วงหน้าไปแล้ว2ล้านคนเหลือประมาณ5ล้านคน ซึ่งมีความหวังว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในวันนี้มากกว่า 80% ครับโดยจะนับคะแนนพร้อมกันทั้ง3กระดานคาดว่าคืนนี้ไม่เกิน5ทุ่มนะครับจะรู้ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นครับ คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศก่อนการแถลงข่าวช่วง6 โมงเย็นนะครับโดยประธานกกต.นะครับนายณรงค์นะครับ จะเข้าสู่ การแถลงข่าวแล้วก็บรรยากาศและก็รวมถึงการตอบข้อซักถามสารพัดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ภาพรวมเรื่องความเรียบร้อยในการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครับ